ปลานิลใส่งามเลยครับพี่น้อง จับเอาเอ็นจับเอาเอ็น ระวังหลุดระวังหลุดตัวแรกอย่าให้หลุดโอ้ยพี่น้องเลย ตัวแรกครับ โอ้เปิดกล่องบ่ท่านครับ เบ็ดโฟม ขั้นไม้ไผ่ตาเนี่ย ปลานิลใส่งามคือเก่าพี่น้อง โอ้ยว่าสิปลดปลากับปลาตะเพียนมาซ้ำ เงียบเงียบไปดนครับเงียบไปดนจนสี่โมงครึ่งแล้ว ตะเพียน
อยู่คอย
สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมพามาตกปลาถ่ายคลองอีกคือเก่านะครับเนาะ ตอนนี้ลงเบ็ดไว้แล้วครับ วันนี้ได้เบ็ดฝรั่งมานำขั้นหนึ่ง แต่ผมใส่เบ็ดหมากเดียวครับวันนี้บ่ได้ใส่ตะกร้อ ก็ใส่เงี้ยห้ำคือกันโอ้ยเงี้ยขนมปังคือกันนี่แหละครับกับซิ่งหลิวกับขั้นไม้ไผ่พวกนะครับ แล้วผมก็ลงเบ็ด ได้จักหานาทีนะครับยังเงียบอยู่ เที่ยงแล้วครับมื้อนี้มาสวยครับ อี พี นี้ มาตกปลาสวยไปธุระเขาก็มานะครับเนาะ หาเด้อพี่น้องมาลุ้นน้ำกันเด้อครับว่ามื้อนี้ผมจะมานบ่มานนะครับเนาะ จนเที่ยงแล้วจังมาเขาก็ลงมาจากห้องครับ ไปธุระช่วงเช้าเขาก็มา ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปครับพี่น้อง ไปวนกดติดตามส่องฝากกดติดตามในเด้อครับ ส่วน เหยื่อที่มาตกก็คือเก่าครับ กินดามมะนี่ไผ่เขียวกับขนมปังคือเก่าครับพี่น้องเลย โอ้เข้าแล้วครับพี่น้องเอ้ยวัดสองรอบแล้วผมบ่ติด ทุน ทุนก็คือยังถอนขึ้นหมกสูงหนึ่งวัดมันบ่ติดนะนี่บ่ครับเข้าอีกแล้ว เมื่อการทุนแบบนี้บ่แม่นซักเกอร์แท้ครับน่าจะ ปลาตะเพียนบ่จัก เอาเบิ่ง สิได้โซ่บ่เด้อ กลับมาอีกแหม่ ผ่านไปประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละครับ นะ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 ยกคอยแท้ พ่อนทุนตัวยกจนลอยแม่นบ่เนี่ยจนจนสิล่มล่ะ นั่นเห็นบ่ ไอ้ว่าแล้ววะ ปลานิลใส่งามเลยครับพี่น้อง จับเอาเอ็นจับเอาเอ็น ระวังหลุดระวังหลุดตัวแรกอย่าให้หลุดโอ้ยพี่น้องเลย ตัวแรกครับ เอาพระ ใส่งามอีหลีครับ น้ำใสดีพร้อมมื้อนี้ กดได้แล้ววะ เรียบร้อยคันเข้ามือแสดงว่าได้เรียบร้อยมาเบิ่งดู โอ้ยครับพี่น้อง ไปเปิดน้ำใส่มัน
เปิดน้ำนี้เลยบ่
เออ พ่อนวัดบาทแรกได้เลยผมวัดสองบาทแล้วยังบ่ทันติดอยู่ไหม โอ้ใส่งามๆเนี่ยนี่นะแม่เนาะครับเนาะจัง เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บ นี่นะครับ เอาอิฐมาอิฐมาว่างเนี่ย อิฐเก่าอันกระเบื้องนั่นนั่นนั่นสีสีขาวขาวพูดนะอยู่มองตัวเปิดน้ำนั่นแหละ อืม เริ่มแล้วเริ่มแล้วตอดตึ๊บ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 แล้วยกยกยก มายกก็ดึงหายดิเลย อืม สามบาทแล้วผมบ่ทันติดอยู่ โอ้ยสี่เทื่อแล้วครับพี่น้อง พร้อมวัดอีกแล้วพร้อมพร้อมวัดอีกแล้ว สิได้วัดบ่หันทุนฟึบหลอดคอหนึ่ง
ก็คือฟองขึ้นว่ะ
เออปลานิ่นก็กินฟองคือกัน
หมาเจอ ตึกตึกตึกสองตึกหนึ่ง
นี่ยังตึกๆอยู่นะเห็นปะ โอ้หลุดขาวแฟบหลุดครับ เนี่ยเห็นในน้ำขาวแฟบเลยว่าหัน ปลานิ่นหรือปลาตะเพียนแหละ ลงอีกแล้วครับลงอีกแล้ว แต้มแรกของผมก็นานมากเลยด้วยนี่ ไม่ได้แล้วจะเป็นแต้มแรกเท่าที่นี่นี่ตอนนี้ก็ โอ้ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งครับสักเกิดตัวแรกมาแล้ว <laughs>
ไปไงไปไง
ไงอีหลีซักเกอร์ เกือบฮอดแล้ว โอ้
อุ้ย
ไงอีหลีครับ
<laughs> ว่าจะหน่อยก็เต็มสองได้นี่ ว่าได้ฟ้องฟอดว่ะ
เกาะ เกาะอันนี้มันเกาะไต่ท้อง เอาไว้เทิงก่อนครับจังเอามันลง นี่นะ ไว้ที่เดิม อยู่ในโฮมนี่แหละเหมือนแรงจะลงน้ำ แต้มแรกผมผัดซักเกอร์ครับพี่น้องเอ้ย นี่นี่ไปยืนอยู่นี่ท่านเออ โอ้ของมูของมูของมู ของอันอื่นซะ เดี๋ยวนะครับเด้อ หลุดแล้วครับ พี่มันหลุดอยู่มุมนี่ โอ้เบ็ดฝงดงเกาะก็กล้วยโกพุ่นเลย <laughs> นี่เลยละบ่ขึ้นมา เปิดกล่องบ่ท่านครับ เบ็ดโฟม ขั้นไม้ไผ่ตาเนี่ย ปลานิลใส่งามคือเก่าพี่น้อง
ฮัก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 
อืมอืมวางลงนั่นละ โอ้ย ใส่นี่ปลานิลทอดได้ครับนี่พี่น้อง <laughs> ปลานิลทอด
มันก็ลงรถแท้
ใส่ มึง ใส่เลือกซ้ำเด้อ นี่ตัวนี้ ใส่หมากเวทีนกองมาดังนี่วะ
อืม เอาออกให้รู้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมปลดปลากันนะครับพี่น้อง
หายแล้ว
โอ้ว่าสิปลดปลาก็ปลาตะเพียนมาซ้ำ
ก็มันกระติดออก
ว่าว่าสิปลดปลานิ่นน้ำพ่อน ตะเพียนติด ติดสิ่งหลิวผม นั่งเสร็จ
โลออกบ่ได้
เดี๋ยวนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้งามงามครับปลานิลตัวนี้ก็ได้ บทจะมากับมาทั้งสอง พร้อมกัน นี่นะครับ ขั้นติดปลานิลวังหันของพ่อนก็ นี่แหละ ไม้ไผ่ครับ ทุ่นโฟม นิ่นก็งามตะเพียนก็งามครับพี่น้องเอ้ย ตะเพียนอยู่แล้วครับพี่น้อง ขึ้นฟังแล้ว ตะเพียนเขาขั้นของผมแต้มที่สองแล้ว ตะเพียนบ่
โอ้
อืม ยกขึ้นบ่เนาะ กินแน่เด้อครับโทรศัพท์ นี่ทีมกินใกล้ๆนี่ปลาตะเพียนโอ้มีแต่ใส่งามๆเว้ย เห็นแล้วมาเป็นฝูงสิละ ตะเพียนตัวที่สามครับแล้วก็แต้มที่สามของผมผมมีแต่ตะเพียน ของพ่อมีแต่ปลานิล นี่นะครับ กำลังคึกคืนครับเฮ้ยเดินอีกแล้วนั่งทุนอ่ะโฟมอ่ะ หันทางเบ็ดขึ้นตรงๆนี่เด้อเขาจะมันจีหัก เออ ขั้นไม่ไผ่ได้เนี่ยพ่อนเตรียมแล้ว โอ้มันมันพี่น้องมันส่ง ปลาตะเพียนกินฟังอีหลีตัวกินเตือนหนึ่ง บ่ายโมงแล้วผ่านไปชั่วโมงหนึ่งครับได้หาแต้มปลานิ่นสองตัว ปลาตะเพียนสามตัวครับ เอารุ่นต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ปลาเขาใกล้ฟังครับกินอยู่ใกล้ฟังเนี่ยนี่ ตะเพียนสามตัวปลาเขากินอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ ทีมสุดสายซิ่งเลี้ยวครับมิตรซักเกอร์ครับผม โอ้ย ทุนฟ้มปิงอยู่แล้วนั่นแม่นว่ามันเดินบ่นั่น ทุนย่างบ่หรือลมพัด เมียนอยู่บ่ ยังละตกขุนตุ่มล่ะ ขั้นสิหักเด้อ เขาอยู่แล้วครับเขาอยู่แล้วขอให้เป็นตะเพียน ตะเพียนฝูงนั่นได้ไหม เขาทุนผมอยู่เลยนี่ใกล้ๆนี่ครับ ในกล่องจักเห็นบ่เห็น มือลืมเอาแนวตั้งกล่องมาครับโอ้แต่เสียดายครับเรามาหอดจังคุณพ่อ แต้มที่หกสิมาบ่ กืนลงไปเลย เรือเลียนพันสามลำ ขี้ฝุ่นน้ำดำเริ่มลอยเข้ามาแถวหน้าหมองตกปลาครับพี่น้อง โอ้มันนี่ใส่งามอีหลีปลา เหยื่อที่ตกกินดามนี่ไผ่เขียวเด้อครับพี่น้อง กับเกี่ยวขนมปังนำบีบใส่หัวปะนี่ กินดามนี่ เงียบมาดนแล้วครับเป็นชั่วโมงแล้วหลังจากเช้า ปลาตะเพียนมา ใหญ่ๆบางหันก็ เงียบเลยครับ แล้วก็สิเริ่มมีจักแม่นยัง ทิ้งทุนพ่อนอยู่เห็นว่าตอดตึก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 คือตะเพียนอยู่ครับ อยู่ข้างทุนผมเลย ทุนพ่อนจนได้เปลี่ยนใหม่แล้วครับว่ามันขาด ทุนคือหักด้วย จนผมได้ขึ้นไปอยู่ห้องลงมา ทุนใหม่มา ปลาเงียบครับสิบ่ายสามแล้ว อืม แต่ขั้นนี้ปลาเข่าคือนี่
คือเรียนบอก
ให้ดึงสายมัน ผมเอา
ปื้นตึ๊บมาตรงนี้
ใส่เดียนครับมาใส่ขี้เกียจเดียน พูดยุ่นลงไปพุ่นกลางคลอง เงียบอยู่ครับอย่างนี้เงียบอยู่ มันต่อทุนพ่อนพ่อนก็เตรียมตัวสิวัดนะครับ
เดี๋ยวฟ้อง อยากจะแนวเดียวเลยเห็น
เงียบกิ๊บเลยเงียบมาเป็นชั่วโมงนะครับ โอ้หันพ่อนวัดเงียน ขั้นไม่ไฟทุนโฟมบอท่านครับบางหัน ตอดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหลด ยกขึ้นบกอปากเลย ขั้นไม่ไฟทุนโฟมกินไก่ๆนี่แหละครับพี่น้อง ขั้นนี้ก็สายโยกเลยครับเนี่ยสายลืดลืดลืดด้วยนี่ ขั้นเขียวเหงือใส่เดียน นี่ แต่ผมบ่หันอยากเอามันเพราะถามมันกินลงคอดีกว่ามันจังชั่วนะครับเนาะ ขั้นโฟมมุมเพียงเงียบมิดอิมซิม ขั้นผมก็เงียบ ตอนนี้พ่อน เอาชิงดิวขึ้นไว้ครับ จอบป่าอยู่มุในซอกนะครับในปองเห็นบ่ นี่ครับทุนโฟมอยู่ในปอง งั้นมันหลากแล้วเทื่อหนึ่งหลากสุดปุ๊ดเลยมันมีปลาบ่อนนะครับเนาะบางหัน อยู่ซื่อนั่นแหละพ่อก็เลยเปลี่ยนเอาโฟมลงไปจุ่ม ยกแล้วครับยกบ่บ่กอปากมันบางหันเทื่อหนึ่ง ก็ยังเงียบอยู่ครับแต่พุ่นก็ยังบ่ทันเริ่มมีปลาอยู่ครับแต่บ่ทันได้ปลาอีกอยู่ เขาก็ได้ห้าตัวปลานิลสองตัวปลาตะเพียนสามตัวครับ คือเงียบแต่ดูอย่างนี้สี่โมงแล้ว มีอิ่มซิมอยู่ครับ พูนฟังพุ่นก็ มีอยู่สองสามคนครับตกหน้าดิน เอาลงแล้ว วันเริ่มชิงหลิวลงมาแล้ว มันเงียบครับตอนนี้เป็น สายนิยานสายนิยาน นี่ครับเบ็ดขั้นเขียวผมผมเอาใส่ ตะกั่วนะครับแล้วก็เป็นใส่เดือนนะครับ งานเอาขึ้นมาแล้วบ่อันนั้น งานวัดเบิ่งมันบ่มีหยังติดครับ ทุ่นก็ติ่งเรื่อยอยู่เด้ครับแต่ว่ามัน คือบ่แม่นปลานิลปลาตะเพียนนี่แหละครับมันอาจจะเป็นซักเกอร์คือ เห็นบ่ตัวนี้ก็ยกขึ้นมาเครื่องคอแล้วครับ ข้างไว้อีกแล้ว ยามันเดี๋ยวเบ็ดดีลงก่อนครับ สี่โมงกว่าแล้วครับพี่น้องเงียบกิ๊บ ปลาเงียบตั้งแต่ บ่ายโมง ที่เขาย่ำได้หรือมันเศร้าหรือบ่จัก เงียบแห้งครับ ซักเกอร์ก็เงียบไหมครับ เป็นอึมครึมคือฝนสิตกนี่เนาะบางทีมีเมฆฝนนำครับ มื้อนี้ขนาดผักตบบ่กวนครับแต่ว่าผัดปลาผัดบ่ค่อยเข้าเนาะเข้าแต่ช่วงชั่วโมงหนึ่งครับ ช่วงบ่ายๆโมง หลังจากหันมาก็เงียบ เอาสิอยู่เบิ่งอีกชั่วโมงอยู่ครับพี่น้องจักห้าโมงนี่ละก็ขึ้นห้องแล้วครับ ผลงานตอนนี้เขาก็มีห้าตัว เงียบเงียบไปดนครับเงียบไปดนจนสี่โมงครึ่งแล้ว
ว่าอยู่มันคือโยกคอยแท้
ตะเพียน ใส่บ่ใหญ่แล้วครับ
โอ้ปากเกือบสีก
ปลาเกือบสี่ก็รุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว
โอ้ยรุด
นี่ซุปนี่ใส่น้ำแข็งไว้ครับ โอ้แต่เอ้า
โอ้ย
เปียกเลย <laughs>
เอาอย่างเงี้ยมาเอาเลย
ไม่ไหวที
สามปลามันกำลังเข้า
อืม เบิ่งพ่อนกรอบเบ็ดแล้วกะ ถิ่มต่อครับบานนี้ ปลากำลังเข่าสี่โมงครึ่งกำลังขึ้นเมื่อนะครับเก็บของแล้วเก็บลมเก็บหยังแล้วได้ครับเนี่ย ผมกำลังคือคืนครับว่าหันผมก็วัดแล้ว ฝงดงโหลด เอ้ยถือกล่องใส่ทุนมันสิได้วัดบ่เด้อ หันยกสองขอดึง เอามันมาแล้วครับฝูงตะเพียนเริ่มเข้ามาแล้ว เก็บเบ็ดไป ขั้นไม้ไผ่อันทุนโฟมเก็บแล้วครับล่มก็เก็บแล้ว ว่าจะเบิ่งอีกจักหน่อยสิเมื่อผัดปลาเริ่มตอดครับก็เลยนั่งเบิ่งจักบาทกัน เพราะว่าพฤหัสหน้าก็จะบ่ได้มาตกแล้วครับ วันหยุดหน้าหมดผมจะ ไปเที่ยวทะเลนะครับเนาะ พาน้องที่มันไป จับสลากได้ใบแดงพัดหนึ่งไปเที่ยวครับเพราะว่าเดือนหน้าน้องมันก็จะไปประมาณกลางเดือนก็กลับแล้วครับไปสู่ขวัญแล้วก็สิ พักผ่อนเตรียมตัวเตรียมเตรียมใจนะครับเนาะ ลงอุบล จับได้ใบแดง เมื่อเกณฑ์ทหารเขาก็มาวันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นแน่นอนเนาะ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดวังหันเนี่ยครับ ใบแดงทบพัดหนึ่งครับ สิได้งดตกปลาหนึ่งอาทิตย์แล้วผมวันหยุด ไปเที่ยวทะเล ว่าได้ไปดนแล้วครับ ก่อนโควิดอีกแห้งโควิดมากก็แห้งบ่ทันไปยักเถื่ออยากไปกินปูครับไป คู่เถื่อก็ไปอ่างศิลา แวะอ่างศิลาแล้วก็ ซื้อปูนะครับเนาะมันมีอันสะพานปลาอยู่หั่น ซื้อให้เขาเจ้าหนึ่งอยู่หั่นค่าหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาทนี่มั้ง ก็ไปนั่งกินอยู่หาดบางแสนเลย อืมยกขึ้นเรื่อยไปยกขึ้นเรื่อยยกขึ้นเรื่อย ยกขึ้นเรื่อยล่อตอกจุ๊บปึ๊ดเลย โอ้ยกขึ้น คือเงียบเนาะหวานเนาะ ไว้ซูมกล้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กล้องมันบ่ดีครับมันซูมได้ซ้ำนี่แหละ อืมอืมอืมยังอยู่ยังอยู่ อ้ายคือมีดหน้าบัน ทอก โอ้ย
ซักเกอร์ มันสูง
อ้าวของพ่อนซักเกอร์มามั้งครับเนี่ย
มากับอันอิหยังก็
มากับคืน
มากับ
เบิ่งเบิ่งไปเอามันขึ้นมาก่อน แม่นอยู่บ่
โอ้มันอยู่ซื่อๆเบิดแต่ซักเกอร์แล้วเนาะถ้ามันแห้งปานนี้เดี๋ยวมันเข้าขอนว่ะ ยับ
งัดงัดงัดไว้งัดข้างไว้เยอะอย่าฝืนมันเดี๋ยวมันก็อ่อนแห้ง เดี๋ยวมันก็ออกมา อืม นิ่งบ่
อืม
เข้าใต้คอนครับ
มันสูแห้งปานนี้เนาะ
เบิ่งแอคชั่นขั้นครับสำหรับซักเกอร์ได้นี่
ว่าสิเอามาเปลี่ยนอันเหยื่อ เหยียบแน่นๆไง
เดี๋ยว ปล่อยมันออกก่อนสัน นานรุดแล้ว แสดงว่ามันดีแล้วเนาะไปของจะบ่ได้ขึ้นยากครับ ไก่เบิดแล้วครับเมียก็ไก่เบิดก็เลยเอาให้มันเบิดดีกว่าเสียดาย รอบนี้ไม่เอาชักเกอร์นะ คำมาปลากินฟังนี่ดีครับอยู่ฟังตื้นๆนี่เลยครับ อืม ต่อกี่แล้วบาทหนึ่งทุนผม ทุนขยับ วัดโซ่กล่องดู บัดเปิดกล้องนี่บ่ค่อยอ่านดอกครับ บ่ค่อยได้วัด นัวคือเงียบ ถอนขึ้นจักขอสองขอเพราะให้ ยกโซ่ดูจักบาท ส่วนใหญ่บาทบ่ถือกล้องตั้งใจวัดนี่ ก็คือเขาอยู่ครับ อ้ายขยับคือเถอะนอบางหัน สักเกิดสั่งล่าครับพี่น้องคิดว่าแม่นแท้ละมันนะ เอาถือไว้ตากล้องถือไว้
เออคงคงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเบ็ดตัวออกที่เราเอาเบ็ดตัวออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบ็ดตัวรอดใต้ โอ้กล้องก็ยังเปิดแล้ว
เอา โอ้โหตัวเบลอเลย
ส่งถ่ายด้วยครับพี่น้อง รุดได้นี่
เขาพักตบแล้ว
มันนอน ถึงถึงคอมันขึ้นมา ขาดปุ๊บ สายนั่นมิตรขาดนะครับ
เอ็นไปหนึ่ง
มันบ่ปล่อยให้มันออกไปซะก่อน
อืม
มันก็บดิ่นเลยละบาน นั่นมันนอนอยู่ นั่นแหละถอยไป ถอยไปมาพี่ปองพี่บาน อืม อืม นั่นละ นั่นละมาปองนี่ละ ทางสีขึ้นดี ใส่สายเบียดตัวนั่นเลยคือ คุณก็มาสายเบียดด้วยนี่ ซักเกอร์ ตรงไผ่ครับ
ก็ ก็ใส่นะ
ขอ โอ้กอปากมันอยู่
เหรอ
นี่
ไหนนะตรงเดียวซุ่มนะ โอ้
ลงไปซะ ขออีกบาทนึง นี่นะครับพี่น้องผลงานเลยนี่ ผลงานครับ ปลาตะเพียน สี่ตัวครับ ปลานิลสองตัวเนาะ แต่ว่าก็มีแต่ใส่งามๆอยู่ได้บางทีละครับตัวปลา
ใส่น้ำแข็ง
ตอนนี้หาโมงแรงนะครับ
ใส่น้ำแข็งโตมันเลยเป็นแข็งแข็ง
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับ แต่บ่กดติดตามฝากกดติดตามเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ